สวัสดีค่ะ เมนูวันนี้นะคะ ง่ายสุดๆเลยค่ะเพื่อนๆ ก็ปีกไก่ทอดน้ำปลานะคะ ส่วนผสมหลักๆก็ปีกไก่ค่ะ วันนี้เราใช้เป็นปีกกลางนะคะ แล้วก็ผ่าครึ่งแบบนี้ค่ะ นะคะ เพราะว่าปีกกลางก็จะมีกระดูก2เส้นเนาะ แล้วก็ผ่าครึ่งให้เหลือกระดูกข้างละอันแบบนี้ค่ะ จริงๆกัน2อันนี้ก็จะต่อกันอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็ผ่าตื้ออย่างนี้ต่อกันได้เลย แล้วก็แช่หมักด้วยน้ำปลานะคะ น้ำปลาก็อันนี้ไก่ประมาณ8ชิ้นนะคะ หั่นครึ่งก็จะได้ประมาณ16ชิ้นเนาะ ชิ้นกลางๆค่ะ ไม่ใหญ่มากค่ะ น้ำปลาประมาณ1ช้อนโต๊ะครึ่งค่ะ ประมาณนี้ค่ะ แค่นี้ค่ะ หมักทิ้งไว้ประมาณ20นาทีค่ะ ก็ใช้ได้แล้วค่ะ แล้วก็ระหว่างที่เราหมักทิ้งไว้เนี่ยค่ะ ก็ไปทำอย่างอื่นได้ แล้วก็ อีกอันนึงก็คือน้ำมันพืชค่ะ ใช้น้ำมันสำหรับทอดค่ะ ตอนนี้เราก็ตั้งกระทะร้อน รอกระทะให้ร้อน แล้วก็ค่อยใส่ปีกไก่ลงไปทอดนะคะ ค่อยๆทอดไฟอ่อนๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้น้ำมันก็เริ่มร้อนแล้วนะคะ ก็ใช้เอาปีกไก่ที่เราหมักไว้เนี่ยค่ะ ลงไปทอดได้เลยค่ะ ค่อยๆใส่ ไม่ต้องไฟแรงนะคะ พอน้ำมันร้อนแล้วก็เบาไฟนิดนึง นี่ค่ะ ทอดสัก2รอบแล้วกัน ก็ทอดไปเรื่อยๆนะคะ จนสุกเหลืองดีค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะคะ ค่ะ เห็นไหมคะ เริ่มเหลืองสวยแล้วค่ะ ก็ค่อยๆดูไปเรื่อยๆนะคะ ใจเย็นๆค่ะ อันนี้เกือบจะได้ที่แล้วค่ะ ถ้าไฟแรงไปมันจะไหม้นะคะ เพราะว่าเราหั่น ผ่าครึ่งแล้วเนาะ ค่ะ พอไก่เริ่มเหลืองได้ที่ตามต้องการแล้วนะคะ ก็ตักพักใส่ตะแกรงเอาไว้นะคะ ใส่กระชอนนะคะ ไม่มีตะแกรง แล้วก็ทอดอันที่เหลือค่ะ แล้วก็เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเรามาจัดใส่จานกันนะคะ เห็นไหมคะ สีเหลืองสวยเลยค่ะ ทอดอันที่เหลือ ระวังน้ำมันกระเด็นด้วยนะคะ ค่ะเดี๋ยวทอดเสร็จแล้วเรามาดูตอน จัดใส่จานกันนะคะ อันนี้ก็เสร็จแล้วเหมือนกันค่ะ ก็ตักใส่ตะแกรงเหมือนเดิมค่ะ นะคะให้สีเหลืองสวยตามต้องการก่อนนะคะ ถ้าชอบกรอบกว่านี้ก็สามารถทอดกรอบๆได้นะคะ ถ้าสำหรับคนที่ชอบแบบไม่ต้องกรอบมาก เอาแบบ ให้มันนุ่มนอก กรอบนอกนุ่มในก็ประมาณนี้ก็ได้แล้วค่ะ ปิดไฟได้เลย สีสวยนะคะ ใส่ตะแกรง เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดใส่จานกันนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เมนูปีกไก่ทอดน้ำปลาของเราค่ะ เป็นเมนูที่ง่ายมากๆค่ะ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยค่ะ แค่มีปีกไก่สดๆนะคะ ที่เราซื้อมาแล้วก็ หมักด้วยน้ำปลาดีๆหน่อยนะคะ แค่นี้เองค่ะ แล้วก็ทอดในน้ำมันไฟกลางค่ะ ค่อยๆทอดไปเรื่อยๆค่ะ ทานคู่กับซอสพริกนะคะ รับรองอร่อยลืมแน่นอนค่ะ ลองทำทานกันดูได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ